เป็นเกมที่รอมาค่อนข้างนานกับเกมนี้ครับผม Everholm นะครับ กลับมาแล้วกับตัวเกมเต็มสามารถซื้อได้แล้วในวันนี้ที่ทาง Steam เลยครับไปเริ่มกันเลยเนาะขั้นแรกใส่ชื่อก่อนละกันยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับ Stagflation ยาวไปไหมไม่ยาวไปมั้งเนาะ Create เลยละกัน ตอนแรกแล้วเริ่มเล่น demo ไปเนาะก็คือวิ่งเล่นทำของอะไรชิวๆรอบนี้กลับมาพร้อมกับอะไรอัปเดตหรือเปล่านะโอเครอบสุดท้ายละอะไรอะจำได้ว่าต้องวิ่งตามหาทางออกหรือหาของอะไรสักอย่างในวันแรกเนาะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับเดินหาสักไกลอยู่ใกล้ๆที่เดิม <laughs> เจออีกหนึ่งอันแล้วทำไมถึงไปชิ้นส่วนเธอตกแถวนี้หมดเลยนะเนี่ยคล้ายเราเดินตามทางไปเรื่อยๆครับมาโอเคไม่อยากจะเชื่อเลยครบสามสิ่งแล้วนะแล้วก็ประตูมิติได้เปิดออกครับเฮ้มาเลยเนี่ย human นี่เราเข้าสู่โลกของฉันนะลิลลี่เอิ่มเราเหมือนกับเราตามเพื่อนเข้าไปครับแล้วก็โดนเหมือนปีศาจชักจูงเข้าโลกอีกโลกหนึ่งไปที่ไม่ใช่โลกของเรานะครับเปิดเปิดเรื่องได้ความแบบเอิ่มสรุปนี่คือฉันไปต่างโลกเหรอตื่นจากความฝันครับหรืออาจจะเป็นแค่ความฝันก็ได้นะโอ้เป็นฝันที่ประหลาดชะมัดฉันควรไปคุยกับทุกคนซะแล้วก็ตรวจสอบว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นนะผมอ่าฮะแต่ว่าก่อนอื่นฉันจะบันทึกทุกอย่างลงในไดอารี่เอาไว้ว่าฉันได้พบเจอใครไปแล้วบ้างมีซัมทาวโฟโอเคทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแฮะเหมือนตอน demo เนาะไปออกไปข้างนอกแล้วกันครับเฮ้เจอคนเลยเหรอไงลิลลี่ฉันเพิ่งจะไปหาเธอเองมาขอบคุณอุปกรณ์อะส่วนฉันทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยอะอืมเร็วจัดเลยอะเออเขาก็เลยเอาของมาคืนเรานะครับแล้วก็ทำความสะอาดนิดหน่อยแล้วด้วยอ่าฮะลืมชื่อตัวเองงั้นเหรอเฮ้ยนี่เป็นเรื่องประหลาดทุกทีเลยนะแมรี่ใช่ไหมพูดถึงแมรี่ปะแมรี่คือคนนี้นะครับผมหืมเขาบอกว่าที่นี่มันดูสกปรกมากเลยเนาะเออใช้อุปกรณ์ที่เธอให้มาเนี่ยคืนมาทำความที่นี่ดีกว่าก็คือเราลืมทุกอย่างนะผมว่าเราเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งเมื่อกี้เรายังลืมเลยว่าเราอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับโอเคไม่เป็นไรขั้นแรกก็เคลียร์พื้นที่กันก่อนละกันซึ่งไม่รู้เคลียร์ไปเพื่ออะไรอะไรอะ Open Pensive อะไรอะมีปลดล็อกด้วยเหมือนกับวิญญาณธาตุห้าธาตุครับอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่โอเคน่าสนใจมากอันไหนคือขวานอันนี้ด้วยโอเค มี energy ด้วยเหรอ โอเค ขอโทษแล้วกัน เราใช้พลังงานมั่วไม่ได้นะครับ มี energy ด้วย เราไปแล้ว energy ไม่มีไง ตอนตอน demo เนาะ พอ energy ไม่มีเราก็แบบเคลียร์ป่าอย่างว่องไว อันนี้คืออะไรอ่ะ เมล็ดเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ตุ่น ขุดได้ไหมอ่ะ ได้จริงด้วย blue crystal Acorn seed โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่เอาแบบแค่ทั่วๆตรงนี้ก่อนละกันนะครับ โอ้เหนื่อยนิดหน่อยแล้วฮะ หืม ฉันว่าเมรี่อาจจะให้ไปเขาทำงานอ๋อ เขาบอกว่าให้มาคุยกับแมรี่ แมรี่เขาน่าจะเป็นคนขายพวกอาเมล็ดนะครับ ในเมือง น่าสนใจดีนี่หว่าไปเดี๋ยวไป ขอสับไม้แป๊บ อธิบายแบบนี้นี่เองคุยให้เขา โอเค ใช้ของเรียบร้อย ปลดล็อกอ่า granola bar นะครับ อือหือ ไปคุยกับแมรี่ คุยกับคนในเมืองสิบห้าคน โอเค ถ้าจะไปหาแมรี่ แมรี่อยู่ไหนนะ บ้านของแมรี่เหรอ เราทุกอย่างยังคงเป็นอะไรเอ่ยอยู่นะครับ เราต้องแบบเดินเองเนาะ โอเคได้ ตรงนี้หรือเปล่าที่เรามาเมื่อกี้ น่าจะใช่เนาะ มันเหมือนเป็นบ้านเป็นป่าที่เราเดินไปเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นฝันร้ายหรือเป็นเรื่องจริงอะนะที่เราฝันตอนต้นเรื่อง แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่แบบอยู่ๆฝันมาตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยผมว่าเรื่องจริงนะฮะ เอาละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาแมรี่กันก่อนละกัน นี่คืออะไรอ่ะ Blueprint for ดี ไอ วาย Snack from Justin โอ้ เรียนรู้ใช่ไหม เรียนรู้ครับ เรียนรู้การ craft granola bar เรียบร้อยครับ ตอนนี้สามารถ craft granola bar ได้แล้ว ใช่เหรอวะ ตรงไหนวะ อ๋อ มีสูตร craft มีแบบ มีหลายอย่างเลยอะ blueprint มีเยอะมาก นี่ granola bar ใช้ black walnut กับ pine cone นะผมเพิ่ม energy ห้าสิบหน่วย โอเค โอเค มี minimap ไหม คือเป็นคนหลงทางง่ายเนี่ย จะอยากอยากได้ minimap มากเลยอะอ่ะจริงได้หลงจริงด้วย งั้นเราเริ่มจากบ้านหลังแรกก่อนละกันนะ โครงการบ้านหลังแรก ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรเราเราอยู่ หลังนี้บ้านใครอ่ะ มอรี่เบเกอรี่ครับผม โอ้มีแต่สิ่งน่าสนใจจังเลยฮะ Find all the hidden clue at about about world ปอมหาตามหาสิ่งแปลกประหลาดในโลกใบนี้ครับ What ขอคุยด้วยหน่อยครับไงลิลลี่ไปทำอะไรที่นี่ล่ะ อันนี้มอลลี่นะครับ มอลลี่ ฮะ ไฮ ทุกอย่างโอเคดี หืม ขอเป็นวันที่น่ารักนะ มาที่ร้านของฉันแล้วก็ซื้อของกินกลับไปได้ โอเคครับ อันนี้หรือเปล่าของแปลกๆของโลกใบนี้ ทุกสิ่งโลกใบนี้ดูแปลกๆไปหมดเลยผมไม่รู้ว่าอันไหนคือคำว่าแปลกของโลกใบนี้ แล้วผมต้องไปไหนวะ สวัสดีครับ พี่ชาย พี่ชายบรัด ถ้าเป็นแปลไทยจะดีมากเลยนะผมเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เหมือนเขาพูดถึงเรื่องกีตาร์นะคนนี้ มันเป็นกีตาร์ได้วะนี่หรือเปล่าร้านที่พูดถึงร้านแมรี่ครับ แมรี่ ขอคุยด้วยหน่อยครับ ว่าไงมาทำอะไรที่นี่จ๊ะที่รัก หืม ฝันไม่ค่อยดีงั้นเหรอ อืมเขาบอกว่าถ้าเกิดฝันไม่ดีแล้วก็ฉันรู้วิธีรักษานะฉันมีเมล็ดพันธุ์พวกนี้อยู่พอดีเลย มารับไปที่บ้านละกัน การปลูกผักเล็กๆเนี่ย ถ้าใครว่าเดี๋ยววะเดี๋ยวนะการทำฟาร์มเนี่ยเป็นเรื่องง่ายคุณคงรู้ดีแล้วแหละเพียงแค่ขุดใส่เมล็ดพันธุ์แล้วก็รดน้ำ เพียงเท่านี้มันก็จะโตแล้วก็จะช่วยรู้สึกผ่อนคลายและรีแลกซ์ด้วยแหละ อ่าฟังดูง่ายใช่ไหมเอาไปเลยนะครับแล้วก็เอามาเอามาขายต่อได้ด้วยนะอืม ลืมอะไรหรือเปล่าแฮะ ไม่ลืมนะผมอ๋อเขาให้เราแครอทมาปลูกแครอทสิบต้นแล้วกลับมาคุยกับแมรี่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ใครอ่ะสวัสดีครับพี่ชายสเตนสตรีฟ what the fuck คุยไปเรื่อยนะฮะไม่มีอะไร โอ้ย คือแบบเทคเยอะมากใครจะแปลไทยเกมนี้ผมบอกเลย งานเข้าแน่เออ เยอะจัดแท็กเยอะจัดตอนนี้เรามีตังค์อยู่ที่ศูนย์โอเคขอบคุณครับ เขาให้เป็นเมล็ดแครอทมาสิบห้าต้นทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปปลูกกันก่อนเนาะ เปิดกี่โมงนะเปิดจันทร์ถึงเสาร์สิบเอ็ดโมงถึงสิบแปด โอ้ยนี่ไงมีคนปลูกผักตรงนี้เหมือนกัน ว่าแต่มีอะไรแปลกๆที่โลกใบนี้บ้างอะ โอ้ตรงนี้มีคนปลูกพืชเยอะมากอะคือแบบ ทุกคนดูปลูกพืชเอ้ยตัวอะไรอะ มาเมเปิลครับผม หืมผีกันเหรอ What the Ghost Hunt last time we talk พูดถึงเรื่องผีด้วยแฮะ Activity Graveyard แปลว่ามีสุสานด้วยครับสุสานอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยตรงนี้มีสัญลักษณ์แปลกๆอ่ะผมขอไปดูเลยได้ไหม เห็นเขาบอกว่าให้เราตะเขาบอกว่าโลกใบนี้มันมีสิ่งแปลกๆแปลกๆซ่อนอยู่ ออกตามหามันซะได้เลยผมชอบเรื่องลี้ลับผมจะไปลองตามหาดูว่าที่พูดถึงความลี้ลับนั้นคืออะไรนะฮะ เดินขึ้นเลย ในป่านี้ต้องมีอะไรลี้ลับอยู่แน่ๆอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็เห็นแล้วแหละเฮ้ยโหตรงนี้สวยมากเลยอะ ทำให้ได้ดีจัด อันนี้ทำอะไรไม่ได้ บรรยากาศเกมชิลมากเลยครับ แต่มันเป็นเกมผีหรือเปล่านะเริ่มสงสัยแล้ว นี่เหรอประตู ประตูอะไรสักอย่างบอกบอกไม่ได้ ส่วนตรงนี้เหมือนจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเฮ้ยบ้านแม่มดแน่นอน ของขยับไปขนาดนี้ ฟีโอนาวิชคราฟนะครับแปดโมงสิบเก้านาฬิกาเปิดวันจันทร์อังคารและเสาร์เอ้ยจันทร์อังคารและพุธนะครับผม สวัสดีครับ ฟีโอนา เฮ้เขาบอกว่าไงนะ เขาบอกว่าในสุดคือมาทีตั้งแต่คุณไปทั่วเลยแหละคุณทำได้ดีมากนะเดือนที่แล้วน่ะทำอะไรวะเป็นการเจอที่ดีมากเลยนะ หอ พูดอะไรอ่ะ การที่เธอกลับมาหาฉันเนี่ยแปลว่าฉันอยากจะช่วยอะไรสินะ ฮะเวทมนต์เหรอ คนแถวนี้แปลกๆจัง แปลว่าเราความทรงจำหายหมดเลยนะเนี่ย มันมียาเลือดยา speed ยา mana ยา energy ครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่าง Blossom Shower ก็คือแบบ เขาเรียกอะไรเมฆเรียกฝนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ summon หิน summon ของเกี่ยวกับการต่อสู้ก็มีครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับแต่งพื้นที่บ้าน รวมไปถึงการปลูก แล้วก็การอัปเกรดอุปกรณ์ What เกมที่มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ เกมมันน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเรากลับไปปลูกผักกันก่อนละกันตอนนี้ไอ้ไม่รู้เริ่มจากอะไรก่อนดีนะครับผม ไป เกมทำฟาร์มแน่นอนครับว่าแรกๆเราก็ต้องสะสมวัตถุดิบรวมไปถึงการเริ่มปลูกฟาร์มก่อนเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีตังค์สักกระบาทเลยทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราไปปลูกผักหน้าบ้านเรากันครับ ตอนที่ผมหลง map มากเลย map เราต้องลงยังไงนะ แต่ที่แน่คือรู้แล้วว่าเกมนี้มีระบบต่อสู้แน่นอน แล้วก็มีระบบที่เกี่ยวข้องกับพวก อ่าเวทมนต์นะครับ อะไรอ่ะ อืม บ่อน้ำเล็กๆนะครับ ที่นี่ตำนานบอกว่าที่นี่มีปลาหายากอยู่นะครับ อืม มีปลาหายากอยู่ใต้น้ำด้วย โอเคเฮ้ยนี่ใครอ่ะ Picnic Patch น่ารักจัง น่ารักมากเลยอ่ะ เออ ธรรมชาติมีวิญญาณซ่อนอยู่ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีใครวะเนี่ย ไงไปไง ฉันไม่คิดเราไปก่อนที่ฉันไม่คิดเราเจอมาก่อนนะฉันชื่อลิลลี่ อืม เธอพูดอะไรอ่ะ เรื่องตลกหรือเปล่า <laughs> ไม่ แปลว่าเธอรู้จักฉันสินะ แล้วเขาพูดต่อว่าเธอต้องฝึกอารมณ์ขันในแล้วล่ะนะลิลลี่นะ อะไรก็เหอะ หากคุณจะมาเที่ยวที่นี่ก็มาที่บ้านต้นไม้ของฉันสิวันนี้อาจเล่นเกมกันที่บ้านของเธอก็ได้นะ เอ้ยบ้านของฉันก็ได้นะพูดผิดเออ เอิ่ม แปลว่าตอนนี้เราพูดได้เต็มปากแล้วครับ ว่าเราเสียความทรงจำครับ คือทุกคนตอนนี้รู้จักเราหมดเลย ทั้งเมืองอ่ะ ใช้คำว่าทั้งเมืองเลย รู้จักเราหมดเหมือนเราเป็นแบบเป็นคนคนหนึ่งในหมู่บ้านแห่งเนี้ย แต่คือ เราจำใครไม่ได้เลยเว้ย เราลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเราแบบว่าเราแนะนำตัวกับทุกคนแล้วก็แบบทุกคนก็แบบบอกว่าแต่เธอเป็นอะไรของเธออ่ะ เออ แบบ feeling อย่างนั้นเลย แต่ว่าความลับทุกอย่างแม่งถูกซ่อนอยู่ในในเรื่องแหละ ขั้นแรกเรา ปลูกพืชก่อนนะครับ อ่าขั้นแรกเดี๋ยวลงลงเมล็ดก่อน แล้วผมปลูกแบบนี้แล้วกันเนาะเป็นหกหกช่องตามสไตล์มาตรฐานของ ชาวปลูกผักอย่างเราๆเนาะ เพื่อความสวยงามนะครับ เว้นแปลงนิดนึงนี่ เก้าคูณเก้านะครับ ใช่ไหมเขาให้มาหกเมล็ดโอเค ก็จะเป็นอย่างนี้สองฝั่งนะแล้วก็ลงต้นไม้ให้เรียบร้อยครับ น้องเป็นหน้ายิ้มเนาะพอรดน้ำแล้วน่ารักว่ะ แม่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 โอเค ที่เหลือก็พลังงานเริ่มเหลือแล้ว เราเคลียร์พื้นที่ฟาร์มเพิ่มแล้วกันนะครับ ถ้าพลังงานเหลืออย่างนี้มันไม่ถูกต้อง มันน่าจะให้ craft อะไรต่อได้แหละ แต่ว่าตอนนี้เราสะสมวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะครับ พวกไม้พวกหินพวกอะไรเนี่ย ยังไงผมว่าเดี๋ยวก็ได้ใช้ หน้าบ้านเรารกมากเลยทำไมมันรกขนาดนี้ โอ้ยมีขายพื้นที่เพิ่มด้วยเหรอ โอ้โห แปลว่าเราขยายพื้นที่ได้เยอะเลยครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดจะเล่นจริงๆเนี่ยน่าจะยาว ต้นไม้มันแข็งขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเค แล้วก็อันนี้ขุด ขุดขึ้นมาเป็นอะไรอะซามาร่า ซามาร่าคืออะไร What is ซามาร่า โอเค ได้ถ่านมาด้วยครับ แล้วก็เหมือนจะมีเรือนกระจกด้วยแฮะ เข้าได้ไหมอะ ไม่มีกุญแจเพื่อเปิดเรือนกระจกนี้แฮะ เอ้า บ้านใครเนี่ย รู้สึกเหนื่อยแล้วครับ มีมานาหนึ่งร้อย เอเนจีสิบเก้า เลือดหนึ่งร้อย โอเค เราประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็เคลียร์ฟาร์มนะครับ ตรงนี้หน้าบ้านเราต้นไม้ค่อนข้างเกะกะ เอาออกนิดนึง เคาะ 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 คุณต้องหาอะไรกินสักอย่างนะ คุณเริ่มหิวมากแล้ว เฮ้ย เหนื่อยแล้วเดินช้า แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ มี workbench ด้วยเหรอ ทำอะไรได้อ่ะ block plant ต้องใช้ clay ฮะ ส่วน energy bar นี้ของก็ไม่พอใช้นะครับ อืม รั้วเหรอ เอารั้วไปทำอะไรอ่ะ ยังไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ เรายัง craft ได้เพิ่มไม่ได้นะครับ ขออนุญาตเปิดดู ขออนุญาตกดคีย์ลัดหาของเลยดูนะ เผื่อมีอะไรให้ทำ ทอกเมลี่ได้อึมาสิบก้อน what the fuck เก็บเกี่ยวแครอท อือหือ ที่เหลือยังทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรารู้จักคนไปหลายคนอยู่ แต่ว่าก็ยังขาดอีกครึ่งเมืองนั่นเองครับ ได้ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเอาหัวจุ่มหมอนก่อนละกันนะครับ เอ้ยมีอ่างอาบน้ำด้วยน่ารักจัง เล่นน้ำ น่ารักชิบเป่งเลย อันนี้เหรอไดอารี่ Dear Grandma I want to know I move to Everholm and am safe here Love Lily I don't remember what it is เขาบอกว่าถึงคุณย่า หนูถูกย้ายมาที่อาหนูย้ายมาที่ Everholm ตอนนี้หนูปลอดภัยดี รักนะจากลิลลี่ครับ แล้วก็ฉันจำไม่ได้ว่าฉันเขียนข้อความนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เอิ่ม แย่ละ ความทรงจำขาดหาย โอเคงั้นเราก็ save ก่อนละกัน sleep ครับผม ตอนนอนจะเจออะไรไหม ไม่น่าปะ โอเค ตื่นเช้าสดใสไม่เจออะไรครับ เฮ้ย คุยตุ๊กตาหมีได้ตังได้ตังหนึ่งบาท วัด ปฏิทินวันนี้เป็นวันที่สองดูไหมผลินะครับผม โอเค เดี๋ยวเราพักกันประมาณนี้ก่อนละกันก็เดี๋ยวเกมนี้เนี่ย เดี๋ยวหาเวลาว่างๆมานั่งเล่นกันยาวๆละกันทุกคน ติดตามในครั้งหน้าอยู่ผมนายปริศเกมมีชื่อว่า Everholm นะครับ ถ้าอยากให้เล่นกันยาวๆ คลิปนี้ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ ก่อนจากกันไปก็เกมนี้สามารถซื้อได้ที่ Steam นะครับ ลิงก์อยู่ในใต้ description นี้นะครับผม บ๊ายบายครับ